ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงงานที่จังหวัดสกลนคร พระองค์ท่านได้พระราชทานแนวพระราชดำริ โดยให้ดีไซเนอร์ออกแบบลายผ้าออกแบบสีให้กับชุมชนบ้านดอนกอย วันนี้ลายและสีผ้าย้อมครามของจังหวัดสกลนครนั้นเป็นสีจากธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีสารเคมีใดๆ ที่จะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ได้เสด็จเยือนกลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านดอนกอย ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ถึงสองครั้ง โดยครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อทอดพระเนตรขั้นตอนการผลิตผ้าย้อมคราม โดยใช้เส้นใยจากธรรมชาติ ที่เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่น พระองค์มีพระประสงค์ที่จะพัฒนาคุณภาพผ้าของชุมชนบ้านดอนกอยและเครือข่าย ให้ไปสู่การเป็นชุมชนต้นแบบของประเทศ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการพระดำริดอนกอยโมเดล และจากครั้งนั้นเป็นที่มาของการเสด็จเยือนในครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ สามสิบหก พรรษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา วิชชาลัยดอนกอย วิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อเป็นการประกาศพระเกียรติคุณที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาต่อประชาชนคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านดอนกอย จนก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และสร้างคุณประโยชน์ให้กับประชาชน กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชน จึงได้ขับเคลื่อนโครงการพระดำริดอนกอยโมเดล โดยน้อมนำพระราชปณิธานของพระองค์ มาทำให้ชาวบ้านมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนาครอบครัว ด้วยการลุกขึ้นมาปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกต้นคลามและต้นไม้ให้สี ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยทุกครัวเรือนจะร่วมกันคัดแยกขยะอินทรีย์ตั้งแต่ต้นทาง และจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน และจากความร่วมมือของ สิบ กลุ่มชุมชนที่ได้เข้าร่วมในโครงการดอนกอยโมเดล ได้มีการคัดเลือกผืนผ้าที่มีความโดดเด่น นำไปออกแบบเสื้อผ้าโดยนักออกแบบชั้นนำของประเทศ จนนำไปสู่การสร้างงาน สร้างรายได้ กระจายสู่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน จากเดิม เจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เพิ่มเป็นกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือน
ไม่มีอะไรที่จะเปรียบปานได้ค่ะ หลังจากที่พระองค์ได้เสด็จมา ยิ่งทำให้แม่แม่ชีวิตของแม่ได้เหมือน ยกระดับขึ้นกว่าเดิมตั้งมากค่ะ ในสิ่งที่พระองค์ได้ ชี้แนะแนวทางให้แม่แม่ ได้ออกแบบลวดลาย หรือว่าพระองค์ได้พระราชทานลายมา แล้วก็ พระองค์ก็ได้ชี้แนะแนวทางให้เอาลายผสมผสานกัน แม่แม่ก็มีงานทำมากขึ้น ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น จากชีวิตดั้งเดิมเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากค่ะ พระองค์กล่าวว่าแม่แม่อย่าขี้เกียจนะ ช่วยกันทำมาหากิน เผื่อแม่แม่จะได้มีอยู่มีกิน มีเงินมีให้ลูกให้หลานไปเล่าไปเรียน เหมือนน้ำตาอีฉันคลอ ซึมออกเลยค่ะในวันนั้น
บ้านดอนกอยได้มีการพัฒนาหมู่บ้านในทุกๆด้าน ด้วยปัจจัยที่มี นั่นคือภูมิปัญญาดั้งเดิม ทุนชุมชน องค์ความรู้ เทคโนโลยี และงบประมาณ ตามแนวทางสามสร้าง คือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยได้น้อมนำพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ต่อยอดตามแนวทาง ทางนี้มีผล ผู้คนรักกันอย่างต่อเนื่อง
ผักหรืออะไรก็มาทำด้วยกัน ประชุมกันก่อนแล้วก็มาวันไหนเราว่างก็มาทำด้วยกันค่ะ ได้กินด้วยค่ะ เวลาเหลือจากกินมีคนมาซื้อแล้วก็ขาย เราก็จะปลูกไปเรื่อยๆ เราจะสอนให้พวกเด็กๆทำด้วย พวกเด็กๆก็จะ ช่วยผู้ใหญ่วันวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะช่วยพ่อช่วยแม่ทำมีรายได้เสริมด้วย
นอกจากนี้ยังมีการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ด้วยการปลูกป่า พัฒนาพื้นที่ป่าชุมชนและป่าทาม ที่มีอยู่กว่า หกร้อย ไร่ ให้คงความอุดมสมบูรณ์ โดยมีกฎกติกาในการดูแลรักษา ส่งเสริมการปลูกต้นไม้ให้สี เพื่อให้เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ ให้ป่าชุมชนได้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ตลอดจนหนองน้ำสาธารณะ ที่สร้างประโยชน์ให้กับชาวบ้านได้กินได้ใช้มากกว่า สามร้อย ครัวเรือน
มีความสำคัญเพราะว่าอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ว่ากลุ่มนี้ว่าเรามันก็เดี๋ยวนี้ก็ อนุรักษ์ไม้ให้สี ธรรมชาติของกลุ่มทอผ้าย้อมครามก็ต้องรักษาช่วยกันปลูกช่วยกันรักษาในป่านี้ครับฉะนั้นก็เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งของราชการก็มาดูแลช่วยนะครับเพราะว่าเห็นเราอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์มาหลายนานหลายปีแล้วครับ
ผ้าย้อมคลามธรรมชาติ จึงเป็นวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่โดดเด่นของจังหวัดสกลนคร ที่ได้สืบทอดภูมิปัญญามาจากบรรพบุรุษ จนกระทั่งสภาหัตถศิลป์โลกได้ประกาศรับรองให้จังหวัดสกลนครเป็นนครหัตถศิลป์โลกเจ้าแห่งครามธรรมชาติ และกระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศให้งานเทศกาลเมืองครามสกลนครเป็นเทศกาลประเพณีเพื่อยกระดับไปสู่ระดับชาติและนานาชาติของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์เรียนรู้ผ้าย้อมครามบ้านดอนกอย วิชชาลัยดอนกอย วิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน จะเป็นแหล่งรวบรวมภูมิปัญญาเรื่องผ้าทอพื้นเมืองของจังหวัดสกลนคร เป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้กระบวนการทอผ้า และเป็นแหล่งเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆให้แก่ผู้สนใจ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ และยังเป็นแบบอย่างในเรื่องของการพัฒนาชุมชน โดยให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้คนในชุมชนพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีเครือข่ายทั้งเจ็ดภาคี ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ ศาสนา ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาคสื่อมวลชน ส่งผลให้ประชาชนในหมู่บ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข นำไปสู่การพัฒนาหมู่บ้านที่ยั่งยืน และเป็นหมู่บ้านต้นแบบของจังหวัดสกลนคร